ครับสวัสดีครับพี่น้องครับมื้อนี้ก็มาพ้อกันอีกแล้วนะครับกับช่องชาปัญญาฟาร์ม Channel นะครับช่องวิถีของคนเลี้ยงวัวนะครับ สืบเนื่องมาจาก EP ก่อนนะครับเฮา สิพาเฮ็ด เปลือกมันล้างหมักยีสต์นะครับเฮาสิให้ งัวเฮาเนี่ยกินเปลือกมันล้างหมักยีสต์ แทนฟางนะครับส่วนหนึ่งก็เลยคือแทนฟางแต่ฟางก็ยังสิให้กินไว้แต่เคี้ยวเอื้องแล้วก็ยามแลงก็สิยังให้กินหญ้าสดคือเก่านะครับพี่น้องครับ คือก็มองในความ คุ้มค่าคุณค่าทางอาหาร เปลือกมันล้างก็สิมีโปรตีน หลายกว่าฟางนะครับแล้วก็ต้นทุนก็สิณตอนนี้ก็สิ เปลือกมันล้างก็สิถูกกว่าฟางอยู่น้อยหนึ่งนะครับเพราะว่าตอนนี้เปลือกมันล้างก็แพงนะครับบ่แพงนะครับก็ราคากลางๆนะครับแต่ประมาณตันละ600 550ถึง600ประมาณนี้นะครับ ครับเดี๋ยว เฮาสิพาไปเบิง พาไปเบิงพาไปเฮ็ดนะครับเฮ็ดไปนำกันเบิ่งไปนำกันครับเพราะว่าก็สิเป็นครั้งแรกของชาปัญญาฟาร์มคือกันนะครับที่สิได้เฮ็ดเปลือกมันล้างหมักยีสต์นะครับหลังจากไปศึกษาดูงานไปขอคำแนะนำจากครูต้นนะครับ TF เจริญธนพัฒน์ฟาร์มนะครับคันผู้ใดใจร้อน หรือว่าสิไปเบิ่งความสำเร็จของผู้ที่เพิ่นให้กินเปลือกมันล้างหมักยีสต์เป็นหลักนะครับของครูต้นนี่เพิ่นให้กินมาแล้วเนี่ย500เกือบ600มื้อนะครับ ต่อเนื่องกันมาเนี่ยครับ2ปีแล้วนะครับเกือบ2ปีแล้วนะครับที่ครูต้นเพิ่นให้กินนะครับแล้วคราวนี้ก็เลยชาปัญญาฟาร์มก็เลยไปเบิ่งนำเพิ่นไปขอคำแนะนำขอความรู้นำเพิ่นนะครับเฮ็ดจังใดให้งัวกินปริมาณต่อวันเท่าใดนะครับก็มองแล้วว่า เออ คือว่านะครับแล้วคราวนี้ก็เฮาสิบ่ได้เฮ็ดอยู่สวนเฮาอยู่คอกงัวเฮานะครับเพราะว่าหม่องเก็บมันบ่มีนะครับพอหม่องเก็บบ่มีแล้วคันเฮาสิไว้ในโรงฟางหางัวมันม้างเข้าไปเหยียบถุงมันสิแตกนะครับแล้วคราวนี้ก็เลยสิเอาไปเก็บไว้ในบ้าน ในนี่ก็เลยสิบ่เฮ็ดอยู่นี่นะครับคันเฮ็ดอยู่นี่แล้วก็สิขนไปในบ้านก็สิยากนะครับเพราะว่าเดี๋ยว เฮาไปเฮ็ด แล้วก็เก็บอยู่ในบ้านหลังข้างในเลยนะครับไปครับพี่น้องครับเดี๋ยวเปลือกมันเพิ่นก็กำลังสิมาถึงแล้วนะครับเพิ่นสิมาส่ง กำลังสิมาถึงพอดีนะครับฮอดบ้านโจนน้องแก่แล้วนะครับอีกประมาณ 3-4-5 โลก็สิฮอดนะครับไปครับพี่น้อง ไปเจอกันในบ้านครับวันนี้ครับเปลือกมันล้างหมักยีสต์ทั้งวันแน่นอนครับคำแน่นอนครับวันนี้ครับไปครับ ครับเฮากับฮอดในบ้านแล้วนะครับ จะพี่เพิ่นจะเอาเปลือกมันมาส่งแล้วโอ้4 ตันก็ว่ามันน้อยเลยครับนี่ครับผมก็สั่งมา4 ตันนะครับ กะทึ่ง ให้พี่เพิ่นไปรับจาก โรงแป้งมาเลยนะครับแล้วก็เอาขึ้นรถมาส่งให้นะครับ นี่เพิ่นก็เอาลงให้พร้อมนะครับพิเศษตรงนี้ครับพี่น้องครับเพิ่นไปทางอื่นเพิ่นบ่ลงให้เลยครับเพราะว่าเพิ่นเรียกตนผมนะครับเพิ่นเดียวเบิ่งผมแล้วคือสิยังเฮ็ดเวียกบ่ได้ดอก เพิ่นเลยสิเอาลงให้นะครับแล้วที่นี่ก็ พี่คนงานที่ผมดิวเพิ่นไว้นะครับบอกเสียให้เพิ่นมาเอาเปลือกมันลงนะครับเพิ่นว่ากำลังออกมานะครับอยู่บ้านเดียวกันเนี่ยนะครับกำลังออกมาอยู่ได้ครึ่งชั่วโมงแล้วนะครับเพราะท่านเดินทางมาฮอดนะครับจากสตาร์ทรถบ่ติด ไฟแช็กบ่ติดนะครับตอนนี้ครับครับเดี๋ยว เอาลงแล้วๆเฮาก็สิจังค่อยไปขั้นตอนต่อไปนะครับพี่น้องครับ คนงานผมครับ อยู่บ้านเดียวกันเนี่ยครับบอกไว้ กำลังสิมาครึ่งชั่วโมงเขาก็มาฮอดครับ
จาน
ครับ
สวัสดีครับ
ดีครับ
เอาลงเลยไหมครับ
ครับ
เอาลงเลยมันปะ
เอาลงครับพี่ดอกปอดแต่งครับ ดอกปอดแต่งนะครับ เฮ็ดงานแข็งที่สุดในหมู่บ้านบางคอนผาดนะครับ เบอร์หนึ่งบางคอนผาดนะครับ ดอกปอดแต่งกับแอร์ปอดซิ่งนะครับ เบอร์หนึ่งกับเบอร์สองบางคอนผาดนะครับกันบอกเรียงเฮ็ดงานนะครับ อันนี้ก็ให้เป็นหน้าที่ นี่ครับให้พี่เพิ่นได้เช่าเมียนะครับ ครับกะ ชาปัญญาฟาร์มก็ขอขอบคุณไอพีนะครับที่เอาเปลือกมันมาส่งจังใดกะสุดท้ายกะอยากให้ ฝาก เบอร์โทรไว้ให้ห้ามีไทยพี่น้องนะครับ
ครับผม ครับ
พี่ยังก็ครับ
ณรงค์ฤทธิ์ครับ
พี่ณรงค์ฤทธิ์นะครับว่าเบอร์โทรครับ
ครับผม
ครับ
092 536 4596ครับ
ครับ ผู้ใด สนใจนะครับเปลือกมันล้างนะครับ เอาเป็นว่าอย่าสะขึ้นว่าเจ้าของสิไปนั่งสิว่า ไปเอาเองนะครับตอนนี้มันตันละ
55 ตังค์ครับ
ตอนนี้ตันละ550นะครับตันละ550แต่อย่าขึ้นว่าเจ้าของเก่งแล้วขี่รถไปเอาเองนะครับ ให้เพิ่นขนมาให้ซะครับเอาว่าคันเจ้าไปต่อคิวตั้งแต่ตี 5ตี 4เจ้าสิได้เปลือกมันอยู่ประมาณบ่าย 3นะครับคันมีเวลาก็บ่แม่นว่าสิได้ซ้ำเด้ครับแม่นบ่าย 3นี่คือยังเร็วนะครับแต่พี่เพิ่นก็เฮ็ดงานอยู่ในโรงแป้งนะครับครับสุดท้ายก็ชาปัญญาฟาร์มก็ขอ ขอบคุณนะครับที่เอาเปลือกมันมาส่งนะครับ อันนี้เพิ่นก็ลดให้พร้อมนะครับสำหรับผู้ใด คันโทรหาเพิ่นบอกว่ามาจากช่องชาปัญญาฟาร์ม Channel นะครับเพิ่นลดให้100ค่าขนส่งนะครับครับครับได้เลยครับขอบคุณครับ ครับพี่น้องครับบัดที่นี้เฮามาเบิ่งในส่วนของน้ำหมักนะครับ ที่สิใส่หมักเปลือกมันล้างนะครับ น้ำหมัก 200 ลิตรต่อเปลือกมันล้าง 1 ตันนะครับ ใส่น้ำหมัก 200 ลิตร ต่อเปลือกมันล้าง 1 ตันนะครับ ในส่วนผสมของน้ำหมัก 200 ลิตรเนี่ยก็สิประกอบด้วย ยีสต์1กิโลกรัมนะครับ ใส่ยีสต์กิโลหนึ่งใส่กากน้ำตาล 18 กิโลกรัมนะครับ ใส่ปุ๋ยยูเรีย 3 กิโล นะครับสูตร 4600 นะครับ ใส่ น้ำตาลทรายแดง 3 กิโลกรัมนะครับ แต่สูตรของ พิเศษของคู่ต้นนะครับ TF ธนพัฒน์เจริญฟาร์มนะครับ เราใส่ดีน้ำตาลตืม2ขวดหน่อยนะครับ ก็ส่วนผสมทั้งหมดนะครับก็สิอยู่ในน้ำหมัก 200 ลิตรนะครับแล้วกลับมาใส่ร่วมกันนะครับร่วมใส่น้ำใส่หยังเข้าไปแล้วให้มันได้ 200 ลิตรนะครับ แล้วก็ผสมคนให้มันเข้ากันนะครับ ก่อนเฮาสิเอาไปใส่เนี่ยคือต้องหมักน้ำหมักไว้ก่อน 12 ชั่วโมงเป็นอย่างน้อยนะครับ แต่คราวนี้ของเฮาก็สิใส่ เฮาก็สิกรอกเปลือกมันใส่ถุงนะครับ แล้วก็เจ้าก็สิตักน้ำหมัก ราดเข้าไปในถุงนะครับ แล้วคราวนี้ผมมันตอนที่ผมไปนำหาถุงไอ้ที่เป็นถุงปุ๋ยแล้วมี ถุงพลาสติกซ่อนข้างในนะครับ แบบถุงหัวอาหารนะครับวันที่ผมว่า เอในวิธีการเนี่ยคือ เพิ่นก็บอกมาว่า อย่าให้มันมีอากาศในถุงนะครับเพราะว่าคือบางทีเฮ็ดจังได๋สิไล่อากาศให้ออกเบิดนะครับก็ขึ้นไปขึ้นมาก็เลยไปพ้อนะครับ ไปพ้อรูปรูปหนึ่งนะครับเขาเจ้าใส่เครื่องดูดฝุ่นนะครับเขาเจ้าใส่ที่แรกก็ว่าสิไปหาเครื่องดูดอากาศมาใส่ครับเขาเจ้าก็เลยเห็นในภาพนั้นเขาเจ้าใส่เครื่องดูดฝุ่นนะครับเจ้าของก็มีเครื่องดูดฝุ่นอยู่บ้านนะครับบ่ได้ใส่แต่โดนนะครับเพราะว่าบ่ค่อยทำความสะอาดบ้านปานใดนะครับ ก็สิว่า สิลองเบิ่งนะครับ เดี๋ยวเราเอาเครื่องดูดฝุ่นดูดอากาศออกจากในถุงนะครับ มันสิได้ ผลดีบ่นะครับไปครับพี่น้องครับ เทราดไปโลดนะครับ พี่น้องครับ เดี๋ยวอัน เขาสิไปหมักทำปฏิกิริยา เองแหละครับ ครับก็หลังจากเข้าใส่น้ำหมักนะครับ ใน วิธีการที่ดีเพิ่นก็ว่าให้ไล่อากาศออกหลายที่สุดนะครับ เพราะว่าถ้ามันมีอากาศอยู่หลายหรือว่าอากาศมัน ถ่ายเทในถุงได้ ก็มันสิเฮ็ดให้มันเน่านะครับ มันเน่ามันก็สิดำทั้งเทิงนะครับ มันดำทั้งเทิงหรือดำทั้งใต้นะครับ แล้วคราวนี้งัวในส่วนที่มันดำเนี่ยมันก็สิซ้ำมันเสียเลยนะครับงัวก็สิกินบ่ได้นะครับนี่เขาก็ใส่เครื่องดูดฝุ่นนะครับ จุ่มครับ โอ้ยมันอันใดอันยาวนะครับ จุ่มแล้วเขาก็หนังยางมัดนะครับ ได้บักแก้นนะครับ ต้องมัดจังไดล่ะ มัดจังไดก็ได้หรอกนะครับแต่มันอยู่นะครับ โอ้ยบ่ได้ไปเรียนบ่ได้มีผู้สาวเป็นแม่ค้านะครับเลยบ่ได้ เรียนวิธีการมัดถุงมานะครับ ครับ ราคานี่คือ ถุงปุ๋ยเฮามาหยังติครับ ถุงปุ๋ยก็เอามากันอาจสิมีพวกแมลงพวก หยังที่เขาสิมากัดถุงนะครับเพราะกัดถุงมันหัวอากาศเขาได้มันก็สิเสียนะครับก็เลยจำเป็นต้องได้ใส่ถุงปุ๋ย อีกชั้นหนึ่งนะครับอันนี้ก็สิได้มัด ครับ ตอนนี้มันก็5:30นะครับเดี๋ยวเฮาก็เลยพัก เปลือกมันล้างไว้ซะก่อนนะครับ เพราะว่าอยู่ ที่เฮากอก ไปแล้วเนี่ยมันได้เครื่องนึงแล้วประมาณ2ตันนะครับ แล้วเครื่องนึงแล้วประมาณ2ตันแล้วกันคราวนี้มัน5:30แล้วๆนะครับเฮาต้องมาตัดหญ้าไปให้งัวกินก่อนนะครับมื้อนี้ครับเพราะว่า เดี๋ยวงัวสิบ่มีหยังกินนะครับ หลังจากตัดหญ้าเอาไปให้งัวแล้วๆเฮาก็จังค่อยสิมาเฮ็ดต่อนะครับเพราะว่าเฮาก็นัดพี่เพิ่นที่เพิ่นมากอกเปลือกมันให้นะครับ ว่าเจอกันอีกทีนึงก็ 2 ทุ่มนะครับก็ คาดว่าสิแล้วก็สิน่าประมาณ4 ทุ่มสำหรับมื้อนี้นะครับ ก็เป็นกำลังใจให้แน่เด้อครับเพราะว่าเวียก มันก็บ่ได้หนักทุกมื้อแบบนี้นะครับแต่ก็ถือว่า มันต้องทำนะครับเพื่องัวของเฮาล่ะครับจริงๆก็ได้เอาครับพี่น้องครับเดี๋ยวฟ้าวตัดหญ้าครับ ครับ หาหญ้าให้งัวกินคาบแลงเรียบร้อยแล้วครับ เดี๋ยวที่เฮากะไปครับ ไปนวลเปลือกมันล้างหมักยีสต์กันให้มันแล้วเสร็จภายในวันนี้นะครับ ไปครับพี่น้องครับสู้ๆครับภารกิจยังบ่แล้วครับมื้อนี้ฟิตแฮง
โอ้ยวัวตกใจ
ครับบ่เป็นตะแล้วง่ายนะครับขอกำลังเสริมนะครับ <laughs> ให้เพิ่นฟ้าวกอกฟ้าวแล้วนะครับเพราะซั่นนี่
ตัวนี้
ย้านบ่ได้นอนนะครับ
ก็ต้องนอนเหรอ
<laughs>
ว่าคือกันเนาะ เขาอยากเล่นเด็กน้ำเก่าเลย ใส่บ่อย เอาใส่ถุงขาแล้วตัวมันนี่ไป ครับครับปากหมูบ่ใส่เสียงเสียงบ่มีถุงปุ๋ย เรื่อง
เอาไอ้งามแน่
เย็น ถ้าจะปุ่นกันเท่เลยนี่เบิ่งอยู่ดอกขนาดนี้ บ่ตาที่หาได้พวกเราดิ
เนาะ แต่
เอา มาฟาดมากัน เยี่ยมมาลุง
เดี๋ยวก็ต้องมา
ใส่ถุงนี้ใช่ไหม
เปิดที่ถุง เอาเต็มมันมีถุง
ใส่นี้ ใส่นี้
พี่น้องครับ ตอนนี้ก็กรอก เปลือกมันใส่ถุงครบเรียบร้อยแล้วนะครับก็เหลือ เศษไปประมาณ2 ตันนะครับก็เหลืออีกประมาณ2 ตันนะครับ ที่ยังบ่ได้กรอกน้ำมักนะครับ แล้วคราวนี้ผู้เพิ่นมาซอยกรอกก็เรียบร้อยแล้วครับเพิ่นเรียบร้อยแล้วเพิ่นเมียบาทนะครับ ตอนนี้ก็ 4 ทุ่มครึ่งนะครับก็บ่รู้ว่ามื้อนี้เฮาสิได้นอนจักโมงนะครับเฮ็ดไปเรื่อยๆครับให้มันแล้วภายในมื้อเดียวแหละครับมื้ออื่นเฮาก็สิได้ไปเฮ็ดเวียกอื่นนะครับไปครับลุยกันต่อครับพี่น้องครับ ครับพี่น้องครับก็ เสร็จสิ้นเรียบร้อยนะครับ โอ้ย <laughs> อันนี้ ถุงใสครับ อันนี้ว่า หมักใส่ถุงใส ไว้เบิ่งพัฒนาการนะครับสิบ่ได้ ยกออกจากกระสอบมาเบิ่งนะครับ เพราะว่าหา เที่ยวหน้า คันหาเฮาหมักใส่ถุงใสซื่อๆบ่ใส่ถุงปุ๋ยมันสิได้ผลบ่นะครับก็เลยลองเฮ็ดไว้ถุงหนึ่งนะครับ กะสำหรับมื้อนี้ก็เสร็จสิ้นภารกิจนะครับ เปลือกมันล้างหมักยีสต์ครั้งแรกของชาปัญญาฟาร์มนะครับ ก็ได้เฮ็ด เต็มที่แล้วครับ เมื่อวานเตรียมน้ำหมักตั้งแต่6 โมงแลง แล้วเกือบเที่ยงคืนนะครับพี่น้อง แล้วมื้อนี้เปลือกมันมาบ่ายโมงนะครับ ก็ เอาลงรถ ใส่กระสอบใส่น้ำหมัก 2 ตันแรกก็ เฮ็ด สบายๆนะครับเฮ็ดไปเรื่อยๆก็จบอยู่5 โมง5 โมงครึ่งนะครับก็ไปตัดหญ้า ให้งัวกลับมาเฮ็ดอีกรอบสองก็ จักโมงล่ะ 4 ทุ่ม 4 ทุ่มประมาณนี้นะครับ4 ทุ่ม ตอนนี้ก็ ตี 1กว่าๆนะครับ <laughs> ตี 1กว่าๆนะครับ ก็ใช้เวลาพอสมควรนะครับก็ค่อยๆเฮ็ดไปนะครับพี่น้องอย่างหมู่นี่ก็ เฮา มัดดูดอากาศออกมัดถุงข้างในเรียบร้อยนะครับ แต่ถุงข้างนอกเนี่ยยังบ่มีเวลามัดนะครับ เพราะว่ามันเมื่อยแล้วนะครับ สมควรแก่เวลาสินอนแล้วนะครับ สรุปแล้วทั้งหมด4 ตันของเฮา มันได้อยู่พอดีพอดีครับคันแม่นนี่ก็พอดีครับพอดีเนี่ย ซื้อถุงปุ๋ย มา200ปุ๋ยนะครับ มันเบือกมัน4 ตัน เต็ม200ปุ๋ยพอดีนะครับได้ถุงปุ๋ยบ่เหลือจักถุงเลยครับถุงปุ๋ยบ่เหลือจักถุงก็ถือว่าได้ถุงปุ๋ย200ถุง สรุปแล้วเนี่ยเฮาได้200ถุงถุงละประมาณ20กิโลกรัมรวมน้ำหมักน้ำ5กิโลกรัมก็สิถุงตกถุงละ25กิโลกรัมนะครับ เฉลี่ยแล้ว4ตันเฮามันตกอยู่ ค่าใช้จ่ายทั้งเบิดของเฮาเนี่ย มันสิตกอยู่ตันละ ตันละ 1,700 นะครับ ตันละ 1,700 เพราะว่าลงทุนไปจักบาทรวมทั้งเบิดเนี่ยเทิงค่าจ้าง เพิ่นมาขนเทิงค่าจ้างเพิ่นขนมาให้เทิงค่ากระสอบเทิงค่าน้ำหมัก เทิงค่าทุกค่านะครับคิดซุแนวแล้วนะครับบ่ได้คิดแต่ต้นทุนอาหารนะครับคิดค่าถุงปุ๋ยคิดค่าถุงพลาสติกนะครับ มันตกเฉลี่ยแล้วมันสิอยู่ ตันหนึ่งมันสิอยู่ 1,700 บาท เพราะฉะนั้นก็สิอยู่ประมาณกิโลกรัมละ 1.7 บาทนะครับณห้วงเวลานี้นะครับณห้วงเวลานี้อันนี้คือ กะ คิดทุกค่าแล้วก็ถือว่า ถ้าถุงหนึ่งมัน20โลตีกลมๆ20โล20โลก็สิประมาณ34บาทนะครับ34บาท ก็ย้อนครับพี่น้องครับ ก็ย้อนว่าพอดีเห็นในเพจหนึ่งเพิ่นขายนะครับ30โลเพิ่นขายถุงละ80นะครับ เปลือกมันล้าง หมักยีสต์นะครับเพิ่นขาย80บาทนะครับ ราคาปัจจุบันนะครับไป80บาท ของเฮาเนี่ย20โลมัน34บาทนะครับณตอนนี้34บาทถ้าบัดที่นี่เฮาไปคิดใส่กันกับฟางนะครับ คันผมสิซื้อฟาง ก้อนหนึ่งของผมเนี่ย ให้มันฮอด20โลซะไปเอาคันสิซื้อฟาง20โลซ้ำกัน ฟางก้อนละ35นะครับแต่เปลือกมันล้าง34บาท เฮาถือกว่าบาทหนึ่ง แต่คุณค่าทาง โปรตีนคุณค่าทางอาหารเปลือกมันล้าง กระโดดสูงกว่าฟางแน่นอนครับ แล้วก็ ท่าน เฮาสิให้กินสิให้ดีเพิ่นว่า21วันเป็นอย่างน้อยนะครับ21วันจังค่อยสิให้กินมันสิได้โปรตีนอยู่โปรตีนมันสิสูงนะครับมัน ถามว่าก่อนหน้านั้นให้กินได้บ่นะครับ7วัน14วัน14วันก็ให้กินได้นะครับ7วัน14วันให้กินได้นะครับแต่โปรตีนอาจจะยังน้อยอยู่นะครับแต่ช่วงเวลาที่เหมาะสมที่สุดก็คือ21วันขึ้นไปนะครับ21มื้อเนี่ยโปรตีนมันสิอยู่ระหว่าง 16-18% ประมาณนี้นะครับแต่โปรตีนที่จะช่วงที่มีโปรตีนสูงที่สุดในเปลือกมันล้างหมักยีสต์ เพิ่นก็ว่า ช่วงประมาณระยะเวลา30วันนะครับ แต่ถ้าเลย30วันไปจากโปรตีน 18% 20% ก็สิลดลงมานะครับเพิ่นว่าจังซั่นนะครับหลังที่ไปขอความรู้จากเพิ่นนะครับขอบพระคุณ ครูต้นนะครับ TF ธนพัฒน์เจริญฟาร์มนะครับบ้านหลักด่าน ตำบลหนองแวงสุภะอำเภอพลจังหวัดขอนแก่นนะครับผู้ เพิ่นเป็น อาจารย์ที่แนะนำนะครับให้ความรู้แนะนำในการทำเปลือกมันล้างหมักยีสต์นะครับขอบคุณเพื่อนกี้นะครับสุทธิเดชวิชาธรรม ผู้เพิ่น เป็นต้นทางทดลอง ใช้เปลือกมันล้างหมักยีสต์นะครับกะเบิ่งงานนำกันจาก ครูต้นนะครับ อาจารย์กี้เราก็ เฮ็ดเปลือกมันล้างให้งัวกินนะครับ ก็เลยได้ ทดลองเฮ็ดนำเพิ่นนะครับ เพราะว่าก็มองในมุมภาพของความคุ้มค่า คุณค่าทางโปรตีนให้งัวนะครับงัวเฮาสิได้โปรตีนเต็มที่นะครับ เมื่อเทียบกับราคา เมื่อเทียบกับฟางนะครับ แล้วก็ขอขอบคุณ อาจารย์จักรีนะครับอาจารย์มหาลัยราชภัฏสารคามนะครับ ผู้เป็น FC ผู้ คอยแลกเปลี่ยนเรียนรู้นะครับ คอยเว้าคอยจาคอยแลกเปลี่ยนเรียนรู้ในการเลี้ยงงัว สม่ำเสมอมานะครับมื้อนี้ก็ เมื่อยแห้งนะครับ แล้วก็ขอขอบพระคุณอย่างสูงนะครับสำหรับทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับ ถ้าบ่มีพี่น้องก็สิบ่ได้มี คลิปบ่ได้มี สาระความรู้อิหยังหรอกครับ เพราะว่า เฮาเฮ็ดเฮาก็อยากถ่ายทอด อยากไว้แลกเปลี่ยนเรียนรู้ซึ่งกันและกันนะครับ มีความคิดเห็นจังใดก็คอมเมนต์กันเข้ามาได้นะครับ ดีบ่ดีผิดถูกจังใดก็ซอยกันแนะนำแลกเปลี่ยนเรียนรู้กันนะครับ ตามบริบทของการเลี้ยงงัวบ่มีถึกบ่มีผิดบ่มีถูกนะครับพี่น้องครับ เอาที่สะดวกเอาที่เฮาเข้าถึงได้เอาที่เฮาง่ายเฮานะครับพี่น้องสำหรับวันนี้นะครับ ชาปัญญาฟาร์มก็ขอขอบพระคุณ ทุกท่านที่เข้ามารับชมอีกครั้งหนึ่งนะครับ คอมเมนต์เข้ามาแล้วผมก็จะไปไล่ตอบคอมเมนต์ให้ทุกคอมเมนต์นะครับ ขอบคุณทุกการติดตาม ขอบคุณทุกการรับฟัง ขอบคุณทุกการรับชม อยู่ดีมีแห้ง รับฝันดี ราตรีสวัสดิ์ครับพี่น้อง เมื่อยแห้งครับวันนี้ สวัสดีครับ